จีบค่ะ
ขนมจีบซาลาเปาอะครับ
นี่ครับมาดูครับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ
ร้านโรตีคมแฝกด้านใน
ค่ะแต่ก่อนเราทำทำเป็นโต๊ะนั่งให้ค่ะแต่ว่า พอดีลูกค้าซื้อผ่านเยอะแล้วเราไม่มีพื้นที่ก็เลย
อืม
เลยอย่างเงี้ยค่ะมันใช้ใช้พื้นที่เยอะ
เนี่ยครับเตาโรตีอยู่นู่น
<laughs> ค่ะ
ผมถือโอกาสมานั่งข้างในเลย เพราะว่าจะได้คุยแล้วก็ดูเขาทำแล้วก็ข้างในดูสะอาดดีครับนะครับ
ค่ะ
สบายสบาย
แต่ออกคือว่าตอนนี้มีลูกน้อยอ่ะมาเลี้ยงด้วยก็เลยออกแนวครอบครัวหน่อย
อืมดีนะครับรู้สึกแบบกันเองกับคนกินเนาะ
ค่ะเพราะเราเน้นสะอาดอยู่แล้วก็
อืม
เราก็เลยเปิดเผยได้
ครับ
อันนี้เตรียมจีบจีบออกมาเป็นแบบนี้ก็เป็นนึ่งขายอันนี้จะทำได้
อืม
ตัวนี้เปิดตัวยังไม่ถึงเดือนนะคะขนมจีบซาลาเปาลองชิมไหมคะ
ไม่ทำแบบให้มันมีสัญลักษณ์
อ๋อ
แปลกๆมั่ง
ยังค่ะ
จีบ
เพราะว่าทั้ง
ขนมจีบคมแฝกหรือว่าขนมจีบอะไรดีเฮ้ยชาชัก
เรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ อ่าอันนี้เดี๋ยวโชว์ได้ไปโชว์ได้
นี่ นี่ครับชาชักครับไม่ธรรมดา
ตักมาหลายปีแล้วค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวนะผมขอหลบก่อนครับ
เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้เขาชมชมได้
ย้อนแสงย้อนแสง แหมไม่ทันแล้วครับเมื่อกี้
มีห้าสิบสองสาขาแล้ว มีเอ่อเยื้องกับห้างไฟเดย์สาขาหนึ่งค่ะที่โน่นเราให้ลูกร้อยห้าก็ ค่ะมีโรตีคอมแฝกแล้วก็โรตีน้ำใส่ไข่กล้วยหอมมีทั่วไป
นี่ชาชักคมแฝก
ที่นี่ก็เลยตัดไปเรื่อง
ชาชักเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเพื่อที่จะ เพิ่มออกซิเจนเข้าไปในชานะเพิ่มความอร่อย ไม่ใช่แบบชักเท่ๆนะครับชักแล้วมันมีประโยชน์
ไม่อร่อยค่ะ น้ำชากาแฟแล้วก็สั่งมาจาก จากใต้